เคยไหมครับ เวลาเรานึกถึงโรงเรียนเก่า มันจะมีบางมุมที่เรายังรู้สึกอึดอัดอยู่เสมอ บางห้อง บางตึก หรือบางทางเดิน ที่เราจำได้ว่าเราไม่ชอบเดินผ่าน แม้จะไม่มีใครเล่าอะไรให้ฟังเลยก็ตาม สำหรับผมที่โรงเรียนเก่าที่ผมเคยเรียน มุมนั้นมันไม่ใช่ในตึก แต่มันอยู่ด้านหลังสุดของโรงเรียน ป่ารกๆที่ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไป ครูเรียกมันว่า เขตต้องห้าม แต่เด็กๆชอบเรียกมันว่า ป่าหลังโรงเรียน ตอนแรกก็ไม่มีใครคิดว่ามันจะมีอะไร จนกระทั่งเด็กผู้ชายคนหนึ่งหายตัวไป เขาชื่อพีท วันนั้นเขาบอกเพื่อนว่าจะกลับบ้านทางลัด แล้วก็เดินหายเข้าไปในป่าหลังโรงเรียน กล้องวงจรปิดจับภาพได้ เขาเดินคนเดียวเข้าไป ไม่กี่นาทีต่อมา ฝนเริ่มตก ภาพสุดท้ายที่เห็นคือ เงาของเขาหลุดเข้าไปในแนวต้นไม้ แล้วก็ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย ทีมค้นหาเจอแค่รอยเท้าในโคลน กับรอยขูดยาวๆบนต้นไม้ สูงเกือบ2 เมตร มันลึกมาก เหมือนโดนอะไรที่มีกรงเล็บใหญ่ข่วนไว้ ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีการต่อสู้ เหมือนเขาแค่ถูกกลืนหายเข้าไปเฉยๆ คืนนั้นเอง หลายคนในหอพักเริ่มพูดว่า พวกเขาได้ยินเสียงคำรามจากในป่า เสียงมันต่ำ ลึก แล้วมันไม่ใช่สัตว์อะไรที่พวกเขาเคยได้ยินมาก่อนเลย 2 วันหลังจากนั้น เพื่อนของพีทชื่อว่าแอม ฝันเห็นพีทยืนอยู่กลางป่า หน้าซีด ไม่พูดอะไรอยู่พักหนึ่ง แล้วอยู่ดีๆ เขาก็พูดว่า มันเรียกชื่อฉัน ฉันก็เลยเดินเข้าไป เช้าวันรุ่งขึ้น แอมก็หายตัวไปอีกคน ไม่มีใครเจอ ไม่มีรอยลาก ไม่มีรอยเท้า แค่หายไปเหมือนพีท จนกระทั่งเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเปิดกล้องอินฟราเรดตอนกลางคืนดู แล้วได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเด็กหลายคนพูดซ้อนกันเบาๆว่า ออกมาเล่นด้วยกันซิป่าหลังโรงเรียนสนุกมากเลย นักชีววิทยาที่ถูกเชิญมาดูร่องรอยข่วน พูดเพียงประโยคเดียว นี่ไม่ใช่รอยของสัตว์ยุคนี้ และถ้ามันไม่ใช่ไดโนเสาร์ มันก็ไม่ควรมีอยู่ตั้งแต่แรก ตอนนี้ป่าหลังโรงเรียนยังอยู่ ยังเงียบ ยังไม่มีคำตอบ แต่ถ้าคุณได้ยินเสียงเรียกชื่อคุณจากเงามืดหลังแนวต้นไม้ในคืนที่ฝนตก อย่าขานตอบ และอย่าหันไปมองเด็ดขาด